คลิปนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวห้างที่ประเทศคอสตาริกา แล้วจ๋าก็เจอป้ายภาษาไทยอันแสนประหลาดที่นี่ ขอปลาคืออะไรก่อน แล้วจ๋าก็จะพาทุกคนไปดู food court บนห้าง ซึ่งมันค่อนข้างแตกต่างจาก food court บนห้างที่ไทยแลนด์ของเราเลย แล้วจะพาไปดูว่าจริงๆ แล้วอาหารท้องถิ่นของประเทศคอสตาริกาคืออะไร มาตอยข้าเจ้ามาเดี๋ยวจะพาไปแอวห้างเจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ห้างซิตี้มอลล์ที่เมืองอาลาฮูเอลาประเทศคอสตาริกานะคะ แล้วห้างซิตี้มอลล์แห่งนี้นะคะ ก็เป็นห้างที่ใหญ่สุดในทวีปอเมริกากลางเลยค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรบ้างไป
ตรงนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าห้างนะคะ นี่วันนี้บรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อย นี่ก็ฝั่งด้านซ้ายค่ะ เดินเข้าไปดูข้างในดีกว่า พอเดินเข้ามาก็จะเจอกับร้านขายเสื้อผ้าก่อนเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบนก่อนดีกว่า อยากจะรู้ว่าข้างบนมีอะไรบ้าง พอขึ้นบันไดมาก็จะเจอกับร้านขนมปังซินนาบอนก่อนเลยค่ะ กลิ่นคือหอมมาก ต่อไปทางนี้ก็จะเป็นร้านขายชุดกีฬาแล้วก็มีร้านชุดว่ายน้ำด้วยค่ะ ตรงนี้มี Universal ด้วย ขายทุกอย่างตั้งแต่เครื่องใช้ในครัวเรือนยันของเล่นเด็กนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนด้านล่างนะคะ สินค้ามีหลากหลายมากจริงๆเลยอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นชุดกีฬา มีโมเดลการ์ตูนด้วยค่ะ แล้วโซนนี้ก็จะเป็นโซนร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เดินสำรวจพื้นที่ไปมาสักพักจากก็เดินวนกลับมาตรงนี้นะคะ เพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง นี่เลยค่ะ ขาดได้ซะที่ไหนเรื่องกิน
ทุกคนคือเดินไปเดินมาจากก็หิวข้าวนะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า ข้างหลังมีร้านเยอะแยะเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนศูนย์อาหารของห้างซิตี้มอลล์แห่งนี้นะคะ ร้านเยอะมากเลยค่ะ พอจะเดินเข้ามาร้านแรกฝั่งขวามือที่จ๋าเจอก็คือร้านอาหารเอเชียก่อนเลยค่ะ น่ากินมาก ถัดมาก็จะเป็นร้านอาหารเอลซัลวาดอร์ค่ะ เป็นแป้งข้าวโพดห่อไส้ต่างๆนะคะ นี่ร้านอาหารเม็กซิกัน Mexican food ก็น่ากินน่ะ อันนี้น่าจะเป็นปิ้งย่าง และนี่ก็ร้านอาหารเม็กซิกันอีกร้านค่ะ ไก่ทอด เค เอฟ ซี ก็น่ากินค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะจะพาทุกคนไปกิน เค เอฟ ซี ดีกว่าค่ะ เรามาดูกันว่า เค เอฟ ซี ที่นี่มีอะไรขายบ้าง และมีอะไรแตกต่างจาก เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยของเราบ้าง ร้านพิซซ่าก็คนเยอะนะเนี่ย แต่จ๋าจะกินอะไรดี
นี่จะเจอร้านอาหารท้องถิ่นค่ะน่ากินมากเลย กินร้านนี้ดีกว่า อาหารคือดูดีอ่ะ
โหยดูนี่ค่ะทุกคนแต่ละอย่างคือน่ากินมากตัดสินใจเลือกไม่ได้คืออยากกินทุกอย่างไปเลยค่ะแต่ว่ากระเพาะก็มีกระเพาะเดียวนะคะดังนั้นก็ต้องเลือกค่ะอาจารย์แรกเน้นผักๆแล้วจานต่อมา
Una este arroz. Sí.
น่าจะเป็นข้าวผัดไก่ค่ะสีสันน่ากินมาก
También este.
นี่น่าจะเป็นไก่ทอดนะคะหน้าตาน่ากินมากมันต้องอร่อยแน่ๆเลยก็เลยสั่งไปเลยค่ะ
Plátano.
และนี่เลยค่ะเมนูเด็ดของชาวคอสตาริกันอีกหนึ่งเมนูก็คือเมนูกล้วยย่างนั่นเองค่ะ
Y uh, pepino. นี่นะคะของจ๋าโอเค
Serían trescientos cien, que tenga buen provecho.
นี่ได้อาหารมาแล้วค่ะทุกคน น่ากินมาก จานแรกดู มีไก่ทอดแล้วก็ข้าวผัด แล้วนี่เลยค่ะ สลัด แล้วก็มีกล้วยย่าง น่ากินเวอร์ นี่ค่ะมาดูอีกจานกัน นี่ gallo pinto ค่ะข้าวผัดถั่วดำ แล้วก็มีมันฝรั่ง แล้วก็นี่ ผักซุกินี่ แล้วก็มีกล้วยย่างด้วย แล้วข้าวที่เนี่ยมันจะมาเป็นเซตนะคะ สองจานก็ได้น้ำสองอย่างใช่ไหม อันแรกเลยนี่ข้างในมันเป็นชาข้าวค่ะ มาลองรสชาติกันดีกว่า อืม อร่อยค่ะ มันหวานหวานหอมหอมเหมือน เหมือนกินน้ำฟักเขียวอะไรแบบนั้นอ่ะ เหมือนกินน้ำปีโป้ แต่แบบไม่รู้ว่าใช่ชาข้าวจริงๆหรือเปล่า หรือว่าจ๋าฟังผิดไม่รู้นะคะ มันไม่มีความเป็นข้าวเท่าไหร่ แต่ว่ามันอร่อยอ่ะ สดชื่น ต่อมาชาเย็นค่ะ ชาเย็นแบบนี้ <laughs> ร่วง อืม เหมือนชามูลิปตันนะทุกคน แต่ว่ามันหวานน้อย กินข้าวกันดีกว่า ที่นี่เวลาทานข้าวนะคะ เขาจะให้นี่เลยค่ะ มีดกับส้อม อุ้ยกินอะไรก่อน อะไรก็อยากกิน จ๋าจะเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันค่ะ ข้าวผัดถั่วดำ อืม อร่อยมีผักชีด้วย นี่มากินกล้วย อร่อยค่ะ มันจะเป็นกล้วยที่หนึบหนึบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วนี่ มันฝรั่ง อืม อืม อร่อยมาก ไม่รู้เขาใส่เครื่องเทศอะไรข้างในนะคะ มันเป็นมันฝรั่งอบที่แบบหอมเครื่องเทศเค็มๆนิดๆ อร่อย นี้มาดูซุกินี่กัน ซุกินี่ ซุกินี่ อืม ฉ่ำ อร่อย มาค่ะ มากินจานต่อมากันดีกว่า หูย อันนี้ก็น่ากินมากเวอร์ค่ะทุกคน ดูไก่ฉ่ำๆสีแดงๆ ดูข้าวผัดน่ากินมาก ลองเลย มา หืม นี่ข้าวผัด อืม อร่อย ลองไก่กันดีกว่าค่ะ ฉ่ำๆ อืม ไก่ทอดอร่อยมากค่ะ มันจะเค็มๆหวานๆโคตรดีอะ เช็ดข้าวแป๊บหนึ่งข้าวร่วงเต็มโต๊ะเลย อาหารท้องถิ่นของประเทศคอสตาริกันบนห้างเนี้ย น่ากินมากเลยนะคะ แต่ละอย่างคือจะอยากสั่งทุกอย่างอะแต่แบบกระเพาะมีแค่นี้ กินทุกอย่างไม่ได้นะ อืม เริ่มชอบกินกล้วยย่างของที่นี่ค่ะ คือมัน หวานหวานมันมันหอมหอมอร่อยอะ ห้างเนี้ยใหญ่แล้วก็กว้างมากเลยนะคะ แล้วก็มีสินค้าหลายแบรนด์จากหลากหลายประเทศเลย แล้วก็มีแบรนด์ของท้องถิ่นด้วย หุยฟินอะ ลองกินสลัดแตงกวาดีกว่า อืม สลัดแตงกวาเปรี้ยวๆนะคะ เหมือนกับอาจาดเลยที่เรากินกับหมูสะเต๊ะน่ะ ในข้าวนี่นะคะ มันก็จะมีต้นหอม มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีไก่ด้วย แต่รสชาติมันจะเป็นสมุนไพรแบบฝรั่งอะค่ะ บรรยายไม่ถูกแต่ว่ามัน มันอร่อยไปอีกแบบนึง มันไม่ได้คล้ายข้าวหมกไก่นะ ทุกคนเราห้างซิตี้มอลล์นี้นะคะ มันอยู่ใกล้กับสนามบินฮวนซันตามาเรีย International Airport ไม่ไม่ได้ไกลกันมาก แล้วห้างซิตี้มอลล์นี้นะคะ มันก็ไกลจากตัวเมืองมานิดนึง ถ้าเกิดว่านั่งแท็กซี่จากตัวเมืองซานโฮเซมาเนี่ย ค่าโดยสารน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย บาท ราวๆนี้ค่ะ แล้วร้านที่จะไปซื้ออาหารนะคะ ก็คือร้านสีส้มตรงนี้เลยค่ะ ร้านตาบูเอโน เป็นร้านอาหารท้องถิ่นของคอสตาริกันที่แบบ อาหารดูดี แล้วก็อร่อยจริงๆอ่ะ ห้างนี้เปิดตอน สิบโมงถึงสามทุ่มนะคะ ตอนที่จ๋ามาตอนเนี้ย ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วค่ะ ดังนั้นคนจะเริ่มมากินข้าวที่นี่เยอะแล้ว เดี๋ยวเที่ยงๆคนน่าจะเยอะกว่านี้ ดูไก่ฉ่ำๆค่ะ อร่อย โอ้ยอยากมียี่สิบกระเพาะจะกินทุกอย่างในนี้เลย เดี๋ยวจ๋าขอไปนั่งกินก่อนนะคะ และด้วยความหิวนะคะ อีกจานนึงค่ะ ข้าวผัดถั่วดำเหมือนเดิม แล้วก็นี่ มันสำปะหลัง มาชิมมันสำปะหลังกันดีกว่า ดูค่ะสีสัน ส้มๆมาก น่าจะเป็นเครื่องเทศเขานะคะ อืม อร่อยค่ะ แต่มันไม่เค็มมาก มันจะจืดๆ แบบมีกลิ่นเครื่องเทศอยู่ เดี๋ยวต้องห้ามตัวเองว่ากินแค่นี้ก่อนนะคะ กินมากกว่านี้ไม่ได้ท้องแตก ทุกคน จ๋ากินอิ่มแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว เต็มท้องเลย เดี๋ยวไปเดินออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ ไปดูว่าในห้างนี้มีอะไรกันบ้าง ตอนนี้คือตอนเที่ยงแล้วคนเยอะมาก แต่ว่าจะอิ่มแล้วนะคะ ไปเดินดีกว่า
นี้เดี๋ยวขอแวะเข้าไปซื้อของในร้านนี้ก่อนนะคะ ร้านนี้ขายทุกอย่างตั้งแต่อุปกรณ์ตกแต่งบ้านยันเครื่องใช้ในครัวเรือนค่ะ จ๋าจะชอบเดินเล่นในร้านประเภทนี้นะคะ เพราะว่าสินค้าเขาจะเยอะมาก และตัวเลือกหลากหลายมาก แล้วเวลามาเดินทีไรเนี่ยก็จะได้ของใช้น่ารักน่ารักกลับไปทุกทีเลยค่ะ ทางนี้ก็มีร้านขายสินค้าเฉพาะผู้ใหญ่ด้วยค่ะ เคยเดินเข้าไปดูครั้งหนึ่งข้างในมีทุกอย่างจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาบน้ำตัดขนสุนัข แล้วข้างในเขาก็มีสัตว์เลี้ยงขายด้วยค่ะ พวกนกแล้วก็ปลานะคะ นี่น่าจะเป็นร้านไก่ย่างชื่อดังค่ะ สักวันจะต้องลองแล้ว เพราะว่าไปหลายๆที่ก็เห็นร้านนี้อยู่หลายที่เลยนะคะ แล้วร้านนี้คือสีสะดุดตามากเวอร์ ไฟนีออนแจ่มมาเชียวเลยค่ะ ชื่อร้านเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าขายฮอทดอกเกาหลีกับครอฟเฟิล อันไหนก็อยากกินไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าสรุปแล้วจ๋าสั่ง full มอสซาเรลล่าค่ะ ทางร้านเขามีซอสให้เลือกใส่เองตามสบายใจไปเลย อันแรกซอสชิโปเตรนะคะ น่าจะเป็นซอสพวกพริกย่างรมควันค่ะ แล้วก็มีมายองเนส มัสตาร์ด ซอสมะเขือเทศ ฮันนี่มัสตาร์ด สั่งแล้วน้องเขาก็ไปจุ่ม ดูน้ำมันเดือดปุดๆเชียว
ตอนนี้ก็รอไส้กรอกทอดอยู่นะคะ อยากกินแล้ว
และระหว่างที่ยืนรออยู่นั้นสายตาจ๋าก็ไปสะดุดกับสิ่งนี้ค่ะ ภาษาไทย โหย อะไรกันเนี่ย
ทุกคนดูนี่ อะไรคือขอปลา อันนี้เป็นร้านขายฮอทดอกเกาหลีนะคะ แต่อะไรคือขอปลาก็ไม่รู้อ่ะ นี่กำลังคิดอยู่ว่าจะบอกเขาดีหรือเปล่าว่าเออเธอเธอภาษาไทยเธอมันผิดนะ แต่ก็งงว่าเขาใส่ภาษาไทยทำไมไม่เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยเลย Gracias นี่ได้แล้วนะคะ นี่ทุกคนได้แล้วค่ะ แต่ว่าเขาให้ใส่ซอสเอง ใส่ไม่เป็นอ่ะ ใส่มั่วๆดีกว่า เออ มัสตาร์ดน้ำผึ้งแล้วกัน แล้วเราจะใส่มัสตาร์ดอีกนะคะ เราก็จะใส่ไปเรื่อย ความไปเรื่อยของเรามันจะอร่อยไหมเราไม่รู้ อีกอันนึง ขอซอสมะเขือเทศมั่วไปเลยจ้ะ นี่ค่ะทุกคนได้แล้ว น่ากินมาก เมื่อกี้เราตัดสินใจบอกน้องเขาแล้วนะคะว่าเธอฉันเห็นภาษาไทยที่ข้างร้านเธอมันเขียนผิดนะฉันเป็นคนไทยฉันไม่เข้าใจมันแปลว่าอะไรขอปลา น้องเขาก็หัวเราะเฉยๆค่ะ มาพร้อมกิน อืม ดูชีส
ชีสยืดยืดค่ะ
อร่อยค่ะ ฟินมาก ชีสร้อนๆเลย เยอะมาก อันละประมาณร้อยกว่าบาทนะคะร้อยนิดๆจะเอาซอสหลายอย่างใส่ด้วยกันค่ะ รวมๆแล้วมันก็อร่อยอยู่นะ มันจะหวานๆเปรี้ยวๆ เพิ่งเห็นว่าตรงนี้เขาใส่น้ำตาลด้วยค่ะ เป็นแป้งชุบชีสแล้วก็ทอดแล้วก็มีน้ำตาลอยู่ข้างนอก อร่อยอะฟิน เดี๋ยวขอไปนั่งกินก่อนนะคะ
หลังจากที่กินกินแล้วก็เดิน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 แล้วก็กินกินจ๋าก็ไปเดินเล่นสักหน่อยดีกว่าค่ะ ต้องออกกำลังกายสักหน่อย นอกจากห้างสรรพสินค้าแห่งนี้จะมีร้านค้าหลากหลายแล้วนะคะ ก็ยังมีโรงภาพยนตร์ มีร้านขายยา มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ ร้านทำผมก็มีค่ะ ไปไปเดินเล่นกันต่อดีกว่าค่ะ สินค้าเยอะแยะจริงๆเลย อยากจะเข้าไปชมทุกร้านนะคะ แต่ไม่ไหวค่ะ ร้านค้าเยอะเกิน วันนี้ก็จะเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เดินดูว่ามีอะไรบ้าง เดินให้หมดพลังงานกันไปเลย พอเดินเล่นไปเดินเล่นมาสักพักก็เดินมาถึงหน้าประตูทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้แล้วค่ะ
เดินไปเดินมาก็หิวน้ำอีกแล้ว หาน้ำกินดีกว่าค่ะ เจอร้านชาอยู่ข้างหลังไปดูว่าเขาขายอะไรบ้างดีกว่า
นี่ค่ะในเมนูมีชาหลากหลายชนิดเลย ชานมไข่มุกก็มีให้เลือกเยอะมาก มีเมนูโยเกิร์ตผลไม้ด้วย แล้วก็มีชาผลไม้นะคะ ท็อปปิ้งก็หลากหลายให้เลือกเลย อะโวคาโดปั่นก็มีค่ะ ที่คอสตาริกาเนี่ยอะโวคาโดเยอะมากทั้งสดและก็ถูกเลยนะคะ มีขนมไดฟุกุขายด้วย แล้วก็มีคุกกี้
Buenas. Uh, quiero este. Té con guayaba. Sí. มีลูกอมกระต่ายด้วย ได้บิลมาแล้วนะคะ แก้วนี้ประมาณร้อยกว่าบาทนิดๆแต่ว่าบิลเป็นภาษาจีนเจ้าของร้านน่าจะเป็นคนจีน ตอนนี้คือหิวน้ำมากอะ จ๋าสั่งชาฝรั่งไปมาดูกันว่าชาฝรั่งจะเป็นยังไง ฝรั่งหมายถึงฝรั่งที่เป็นลูกๆบ้านเรานะคะ ที่เนี่ยเขาจะมีฝรั่งสีชมพูเยอะมากเลยจ๋าก็เลยจะลองวันนี้ชาฝรั่งสีชมพู มามาดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ได้แล้วค่ะ น่ากินมาก ชาฝรั่งสีชมพู มีมะนาวอยู่ข้างในด้วย แล้วข้างล่างก็มีเยลลี่ด้วยนะคะ แล้วดูจากสีของน้ำก็รู้เลยค่ะว่าเป็นฝรั่งสดผสมกับมะนาวสด
นี่น่ากินมาก ไปกินดีกว่า นี่เปิดอันนี้ดีกว่า กินแบบนี้ดีกว่า เปิดจุกมันออกมา อืม อร่อย มันหอมฝรั่งสีชมพูแล้วก็หอมชาค่ะ สดชื่นมาก คือสรุปแล้วนะคะ มันหอมทั้งกลิ่นฝรั่งกลิ่นมะนาว แล้วก็กลิ่นชาคือเข้ากันดีมาก หวานๆ เปรี้ยวๆ สุดโคตรอร่อย ยังไงวันนี้จ๋าก็ขอปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่องของจ๋าค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีความคิดเห็นอยากจะเสนอแนะอะไร หรือว่าอยากจะมาทักทายให้กำลังใจจ๋าสามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้ามาดูกันว่าจ๋าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรในประเทศคอสตาริกานะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย